เอ็มคลาพิมพ์นะครับ วันนี้ก็จะมาไถนายังเช่นเดิมต่อกัน EP 4รอบนี้และวันนี้มีหางเสือด้วยนะครับนี่ครับหางเสือครับนี่ครับนี่ครับหางเสือครับ อันนี้ก็โชคคนจนนะครับนี่ครับ โชครุ่นคนจนนะครับ ก็มาลองไถดูนะครับว่าจะตรงไหมครับ มันก็รถก็จะบินนะครับ ไม่ใช่รถของจริงนะครับ รถแบบโมเดลนะครับ ทำเองกับมือนะครับ ดูครับ ดูครับไถ ดูครับไถครับ ไถตรงนะครับ แค่หางเสือมันจะลอยๆนะครับ ครับ ก็ใช้วิธีเดิมนะครับ ถอยหลังนะครับ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ โหดูครับการเข้าของมันครับ อันนี้ตรงดินแข็งนะครับ ตะกลังซุ่มเลยครับ ตรงดินแข็งครับตะกลังครับซุ่มเลยครับ ตรงนี้ครับดินแข็งครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับดินแข็งครับ มาลองไถกันเลยนะครับ โอ้โหผานเกือบหักเลยครับ นี่ครับดินแข็งนะครับ วันนี้เราไม่มีคาดนานะครับ โอ้โหผานบินเลยนะครับ หางเสือนี่เจาะไม่เข้าเลยนะครับ หางเสือบินเลยนะครับ เจาะดินไม่เข้านะครับ ไถก็ไม่ค่อยสวยมากเลยครับเพราะ หางเสือมันเบี้ยวนะครับ ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ นะครับก็ไถ ดูไปเรื่อยนะครับ
อาจจะติดมือนิดนึงนะครับ
ครับ ก็ นี่นะครับผลงานที่ไถได้นะครับ ตรงนี้เป็นดินแข็งก็ไถไม่ค่อยเข้านะครับ อันนี้ก็ มา คาดนาด้วยนะครับ ก็เอารถที่เราไถเอาขึ้นก่อนนะครับ ขึ้นไปตรงนี้ครับ ก็มาคาดนากันเลยนะครับ อันนี้ก็หัวใหม่นะครับนี่ครับ ดูครับกี่แรงครับซูมซูมซูม ดูครับกี่แรงครับพี่น้อง ครับพี่น้องกี่แรงครับดูครับ นี่ครับ เย็นมา50แรงนะครับ ก็มาคาดกันเลยนะครับ ก็ใส่ล้อโลนคาดเลยนะครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับฝนก็จะตกด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอ็มคลาฟิล์มด้วยนะครับ ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ